เตรียมแจกเงินบัตรคนจนคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นของขวัญปีใหม่ ล่าสุดกรมบัญชีกลางตอบแล้ว แจกจริงหรือไม่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ในช่วงปลายปีกำลังจะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ รัฐบาลมักมีนโยบายสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เช่นการเพิ่มวันหยุดพร้อมกับยกวลีเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย จนกลายเป็นความเคยชินไปแล้ว และในขณะเดียวกันก็มีข่าวผ่านโซเชียลว่า รัฐบาลจะแจกเงินพิเศษให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เป็นของขวัญปีใหม่คนละ หนึ่งพัน บาท ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมรายงานว่า จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังพบว่า ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ เป็นข่าวปลอม และกรมบัญชีกลางก็ไม่มีนโยบายแจกเงินดังกล่าวแต่อย่างใด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และอย่าส่งต่อข้อมูลดังกล่าวในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อไม่ให้ประชาชนที่ได้รับข้อมูลเข้าใจผิด ถ้าหากต้องการรับข้อมูลอย่างถูกต้อง ประชาชนสามารถรับข้อมูลข่าวสารได้ที่กรมบัญชีกลางเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ